สิบ วิธีเพิ่มเสน่ห์ในการสนทนา ปัจจุบันนี้คนเราคุยกันน้อยลง อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ได้คุยกันนะคะ เห็นหน้ากันก็ไม่ได้คุยแต่ส่งไลน์หากัน เช่น ทานข้าว หรือวันนี้จะกินอะไร แทนที่จะพูดคุยก็ใช้ไลน์ หลายคนก็มีความรู้สึกว่าคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วไม่คุยไม่สนุก บางครั้งก็เลี่ยงที่จะเจอหน้ากัน เพราะว่าไม่อยากจะพูดนะคะ หลายคนก็อาจจะ unfriend กับเพื่อนใน Facebook ที่คุยกันแล้วไม่ค่อยได้ถูกใจกัน คลิปนี้พี่มีข้อแนะนำ สิบ ข้อในการเพิ่มเสน่ห์ในการสนทนา ซึ่งได้มาจากในรายการ TED Talk นะคะ เมื่อปี สองพันสิบห้า นำเสนอโดยคุณ Celeste Headlee ซึ่งเป็น สิบ ข้อที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ในการที่จะเพิ่มเสน่ห์ในการสนทนานะคะ ข้อแรกก็คือให้อยู่กับปัจจุบัน หมายความว่าเมื่อจะคุยกับใคร ให้วางทุกสิ่งลง และสนใจคนที่อยู่ข้างหน้า ให้อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอื่นนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงว่าเดี๋ยวจะต้องไปพบใคร มีเรื่องที่ทำงานไม่ต้องคิดนะคะ ถ้าไม่พร้อมจะพูด ไม่พร้อมจะคุยก็อย่าพูด แต่เมื่อพูดแล้วต้องอยู่กับปัจจุบัน มองเขาอยู่กับเขานะคะ ข้อที่สองก็คืออย่าวิพากษ์วิจารณ์หรือโต้แย้งหรือโต้เถียง เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่พูดแล้วเนี่ยจะตรงกับใจทุกคน แต่การที่เราคอยคิดโต้แย้ง คิดโต้เถียงนั้นทำให้เราไม่ฟังในสิ่งที่เขากำลังพูดนะคะ การที่เราฟังใครนั้น อย่างน้อยเราจะได้ความรู้เพิ่มนะคะ เขาบอกว่าคนทุกคนนะคะ มีที่เราเจอนั้นมีความรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราคุยกับใครนั้น เราก็จะได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะคะ อย่าไปโต้แย้งโต้เถียงหรือวิพากษ์วิจารณ์ นี่คือข้อสอง ข้อที่สามก็คือเราควรจะใช้คำถามปลายเปิด คำถามปลายเปิดคืออะไร คำถามปลายเปิดนะคะ ก็คือคำถามที่เปิดโอกาสให้เขาได้พูดเยอะๆ ตรงกันข้ามกับคำถามปลายปิด คำถามปลายปิดเช่น กินข้าวหรือยัง เขาก็จะตอบว่ายังหรือ หรือกินแล้ว ถูกไหมฮะ ถามว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ เขาก็จะตอบชอบหรือไม่ชอบแค่นั้น แต่ถ้าเป็นคำถามปลายเปิดก็จะบอกว่าชอบอันนี้เพราะอะไรนะ หรือลองเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าคุณแก้ไขปัญหาอย่างไร คุณพบอะไร คุณรู้สึกอย่างไร คุณ ไปที่ไหนยังไงนะคะคือใช้คำถามปลายเปิด ให้เขาได้เล่าแล้วก็จะทำให้การสนทนานั้นน่าสนใจ เมื่อเราใช้คำถามปลายเปิด คนที่สนทนากับเราก็จะได้โอกาสในการพูดนะแต่ถ้าเราไปใช้ปลายปิด ใช่หรือไม่ใช่มันจบเลยเขาก็ไม่ได้พูดเพราะฉะนั้นใช้คำถามปลายเปิดให้เขาได้คิดแล้วก็พูดแสดงความรู้สึกออกมานะคะจะนำไปสู่การสนทนาที่น่าสนใจ ข้อที่สี่คือให้ใส่ใจกับคนที่พูดข้างหน้าจริงๆนะคะ อะไรที่ ค้างคาอยู่ในใจหรือว่าอะไรที่เตรียมไว้ว่าจะถามนั้นลืมลืมไปเถอะนะคะให้สนใจอยู่กับสิ่งที่เขาพูดเพราะหลายคนเวลาคุยคุยกันนะคะคุยไปเนี่ยเช่นถามเขาว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรหรือว่าคุยอะไรเนี่ยบางครั้งเขากำลังพูดอยู่แต่เรานั้นไปคิดเรื่องอื่นหรือคิดคำถามหรือคิดอะไรที่เราเตรียมจะถามต่อไป ทำให้เราไม่สนใจฟังเขาอย่างแท้จริงแล้วทำไงคะพอเขาพูดจบเราก็ไปถามซ้ำในสิ่งที่เขากำลังพูดเสร็จเมื่อกี้เองอันนี้ เป็นผู้สนทนาที่ไม่สนุกเลยนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่อยู่ในใจนั้นปล่อยมันไปนะคะมาใส่ใจกับคนที่อยู่ข้างหน้าตั้งใจฟังเขานะคะถัดไปนะคะข้อที่ห้าคืออะไรถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้นะคะไม่ต้องไปพยายามอธิบายในสิ่งที่เราไม่รู้ นะคะเวลาเวลาคุยกันนะคะเขาถามอะไร ในสิ่งที่เราไม่รู้เราก็บอกไม่รู้เลย เพราะว่า ถ้าเราไปข้างๆคูๆหรือไปพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันก็จะทำให้ เสียเสียเสียความน่าเชื่อถือไปนะคะข้อที่หก คืออย่าไปเปรียบเทียบประสบการณ์กับผู้ที่เราสนทนาด้วยหรือไป ไปเหมือนกับว่า ไปพูดเปรียบเทียบกันนะคะหรือไปแทรกเขาเช่นเขาเล่าเรื่องของปัญหาในครอบครัวหรือการสูญเสียคนในครอบครัวเราก็ไปแทรกนะคะบอกว่าของเราก็มีการสูญเสียเหมือนกันอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ถ้าเราคุยกับเขาเราก็ควรจะรับฟังเขาไปว่าเขาพูดอะไรเขาอยากแสดงความรู้สึกอะไรนะคะเว้นเสียแต่ว่ามีโอกาสที่เราจะได้แสดงความรู้สึกออกไปแต่โดยทั่วไปถ้ายิ่งถ้าเราไปสัมภาษณ์หรือไปคุยกับเขาอย่าไปเปรียบเทียบนะคะนี่คือข้อแนะนำที่ คุณเซเลสได้ให้ไว้นะคะข้อที่หกข้อที่เจ็ดคืออย่าพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆนะคะเพราะว่ามันน่ารำคาญมันน่าเบื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอยู่ในที่ทำงานหรือในอยู่ในครอบครัวก็จะทำให้ คนที่อยู่รอบข้างก็รำคาญเรานะคะ ข้อที่แปด อย่าใส่ใจในเรื่องเล็กๆ บางครั้งเวลาคุยกันนะคะ เวลาคุยกัน ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยจะต้องมีว่าชื่อตำบลอะไร ชื่อถนนอะไร ชื่อวันเดือนปีอะไรที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญ ลืมมันไปเถอะค่ะ ไม่ต้องพยายามที่จะไปค้นคว้าพยายามหา หรือไปพยายามถาม ถามเขานะคะ ไปรอไปรีดคำถามจากเขา มันไม่ใช่สาระก็ปล่อยไปนะคะ อย่าไปใส่ใจตรงนั้น เรามาใส่ใจในสาระสำคัญ เช่น กำลังเล่าเรื่องอะไร กำลังจะบอกอะไรนะคะ หรือว่ามีแนวคิดอะไรบ้าง อย่างนั้นมากกว่ารายละเอียดผ่านมันไปนะคะ นี่คือข้อที่แปด ส่วนข้อที่เก้า สำคัญมากเลยนะคะ คุณเซเลสบอก ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการสนทนาก็คือการฟังค่ะ ทักษะการฟังเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ ซึ่งพวกเรานั้นขาดกันมากมายนะคะ การที่เราฟังนั้นเราจะได้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ มีคนบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราอ้าปากหูจะปิดค่ะ หรือเมื่อไหร่ที่เราอ้าปากเราก็จะอดเรียนรู้ มีคนบอกว่านะคะ เราเนี่ยพูดได้นาทีละ สองร้อยยี่สิบห้า คำ แต่ถ้าจะฟังนะคะ ฟังได้ถึง ห้าร้อย คำ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังเราจะได้สิ่งใหม่ๆมากมาย ดาไลลามะบอกว่าเมื่อเราพูดเรานั้น repeat หรือพูดซ้ำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราฟังเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้รับความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทักษะการฟัง ส่วนข้อที่สิบนั้นเป็นข้อที่บอกว่าเวลาคุยกันหรือสนทนากันนะคะ พยายามให้มันกระชับ ให้มันกระชับอย่ามันยืดมันยาวอย่านานจนเกินไป เขาบอกว่าเหมือนการนุ่งมินิสเกิร์ตก็คือให้มันสั้นพอที่จะดึงดูดความสนใจ แต่ก็ต้องยาวเพียงพอที่จะครอบคลุมหรือครอบคลุมหรือปิดนะคะ หรือครบถ้วนในสาระสำคัญ เพราะฉะนั้นนี่คือ สิบ ข้อที่คุณ Celeste Headlee ได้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 ชี้แนะไว้นะคะ ซึ่งสรุปได้ว่าให้เรานั้นสนใจคนอื่นบ้างนะคะ อย่าเอามัวแต่พูดนะคะ ฟังคนอื่นบ้าง สนใจคนอื่นบ้าง คนอื่นก็มีข้อมูลหรือมีความรู้ดีๆที่จะมอบให้เรานะคะ และเมื่อสนทนานะคะ ให้ปิดปากแล้วก็เปิดใจ พร้อมที่จะได้รับฟังหรือได้พบสิ่งใหม่ๆ สิ่งมหัศจรรย์นะคะ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเรา ก็นี่คือสาระที่ได้จากการพูด TED Talk ของคุณเซเลสนะคะ พี่จะบอกว่า การที่เราปฏิบัติตัวนะคะตาม สิบ ข้อนี้ หรือพยายามทำตัวให้มีเสน่ห์ในการสนทนานั้น ใครๆก็อยากจะคุยกับเราค่ะ ปฏิบัติดูนะคะ สวัสดีค่ะ